สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ เรา พาทุกท่านนะครับมาชม อีกหนึ่งนะครับสินค้านะครับหรือว่า สิ่งอำนวยความสะดวก สำหรับช่วง หน้าฝนนี้ นะครับ บางหมู่บ้านบางสถานที่นะครับอาจจะไฟดับค่อนข้างบ่อยนะครับหรือ ผู้ที่เดินทางนะครับ บ่อยๆนะครับใช้รถใช้ถนนนะครับต้องการแสงสว่างหรือว่าไฟ ฉุกเฉินนะครับตัวนี้นะครับเป็น ไฟพวงกุญแจ นะครับขนาดพกพา นะ คุณลักษณะนะครับ ของเขานะครับก็จะมี สายชาร์จ นะครับ สามารถใช้เปิดขวดได้ นะครับมีขนาดเล็ก นะมีแถบแม่เหล็กมีตะขอเกี่ยว นะครับแล้วก็ตัวไฟเป็นไฟ COB นะครับ เดี๋ยวเราจะ เปิดให้ทุกท่านนะครับได้ชมข้างในนะครับภายในกล่อง ครับก็จะประกอบไปด้วย สายชาร์จ ครับสายชาร์จ คู่มือ นะครับแต่คู่มือนี้เป็น ภาษาจีนนะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษ คงจะผลิตที่ประเทศจีนนะครับแต่ผมสั่งซื้อ ที่เว็บขายสินค้าออนไลน์ของไทยนะครับเนี่ยลักษณะของตัวไฟจะเป็นลักษณะนี้ ครับ นะ วัสดุค่อนข้างดีนะครับตัวนี้เป็นแม่เหล็ก ครับตัวเป็นแม่เหล็กนะครับ ติดเลยนะครับติดเลย ตรงนี้นะครับเป็นพวงกุญแจคล้องได้ นะครับตรงนี้สามารถเป็นที่เปิดขวดได้ ครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นที่ชาร์จ นะครับที่ชาร์จเราสามารถใช้ สาย USB ตัวนี้นะครับ เสียบ นะครับเสียบเข้าไป นะครับ แล้วก็ชาร์จ ใช้ หัวอะแดปเตอร์นะครับของ โทรศัพท์ที่เรามีได้เลยนะครับ นะครับ เราก็เสียบต่อไปได้เลย ครับหรือเรา เสียบกับปลั๊ก USB ตัวนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเราเสียบชาร์จ ครับไฟสถานะ จะขึ้นสีแดงแบบนี้ นะครับขึ้นสีแดงแบบนี้ เมื่อไฟเต็มนะครับจะขึ้นเป็นสีเขียว นะครับ ขึ้นสถานะเป็นสีเขียว เดี๋ยวเราดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เราลองเปิด ตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับมาใช้เองเพราะไฟดับบ่อยนะครับ ก็ มีเหตุจำเป็นให้ต้องใช้นะครับเดี๋ยวเราลองเปิดดูแสงนะครับ นี่นะครับ แสงค่อนข้างที่จะสว่าง นะครับเดี๋ยวผมปิดไฟก่อนครับ ตอนนี้ผมปิดไฟแล้วนะครับ นี่ไฟที่ได้จาก ตัวไฟฉายฉุกเฉินตัวนี้นะครับ มีแสงจ้านะครับ อันนี้ก็แสงลดลงมา ครับอีกหนึ่งฟังก์ชันก็เป็นไฟกระพริบ นะครับ แสงจ้านะครับ ค่อนข้างที่จะสว่างเลยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างที่จะสว่างเลยทีเดียวครับตัวเล็กขนาดนี้นะครับ เล็กขนาดนี้ นี่นะครับ จ้ามากนะครับ ราคาตัวนี้นะครับผมซื้อมาตัวละไม่ถึง100 บาท นะครับไม่ถึง100 บาท นะ ซึ่งค่อนข้างที่จะมีหลายร้านนะครับมีหลายร้าน นะในเว็บออนไลน์นะครับ ในเพจ Facebook หรือแม้กระทั่งใน TikTok นะครับ ตัวนี้ก็มีขาตั้งนะครับขาตั้งสามารถตั้งได้ ครับ ตั้งได้เลย นะ ส่วนตรงนี้นะครับก็มี รูเป็นเกลียวน็อตนะครับสามารถที่จะขันใส่กับ ขาตั้ง เปิดได้เลย สะดวกสบายนะครับ สมมติว่าเราจะห้อยเป็นพวงกุญแจห้อยกับเข็มขัดหรือ หูกางเกงนะครับ เกี่ยวเข้าห้อยได้เลย นะครับตัวเล็กนิดเดียว นะครับ วัสดุค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดี สว่างเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ฝากทุกท่าน นะครับที่สนใจนะครับไป หาดูนะครับ หรือหากต้องการ หาร้านค้านะครับที่ผมซื้อมา ครับเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ หรือว่า ต้องการคำแนะนำนะครับ ก็ สอบถามมาได้นะครับสอบถามมาได้ครับสุดท้ายนี้นะครับฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องบ้านสวนเศรษฐีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปนะครับ ให้ท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ